ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่ไป
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรอะ
หมอนี่หมออย่ามองฉันอย่างนั้นได้ไหมอ่ะมัน ยังไงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันยังไง มันยังไงยังไงเหรอ
ก็ สายตาหมอมันเปลี่ยนไปอะค่ะ
อ้าว ก็จะไม่ให้เปลี่ยนไปได้ไงอะ ในเมื่อใจผมเปลี่ยนไปแล้ว
นี่ ฉันอยู่ในร่างของไอ้ยักษ์คนนี้คุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรนี่ พิน ผมมองคุณด้วยหัวใจนะ ไม่ใช่ด้วยตา คุณพิน
ค่ะ
ฝุ่นเนี่ยมันอยู่ในปอด แต่ที่อยู่ในหัวใจผมตลอดเนี่ย คือคุณนะ
พอแล้ว บ้า อายเขา
อ่า
โห มีสวงสวีทกันด้วยเหรอ ไหนอาหมอบอกจะอยู่ที่บ้านกับแม่ไงทำไมมาอยู่กับอีตาพยักษ์อะ
แต่พี่ว่า เขาสองคนดูเหมือนมาเดทกันเลยนะเก่ง
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จะไปไหน
ไปเคลียร์ไง
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ก่อนเอาให้ชัวร์ผู้ต้องสงสัยจะได้ดิ้นไม่หลุด
โอ้ซูมหน่อยซูมหน่อย โอ้โห
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
เชิญครับ
หมอคะ ดูสิว่า คนรอบๆโต๊ะเราอ่ะเขามองเราใหญ่เลยอ่ะ
อืม คุณจะไปสนใจอะไรล่ะ ตอนเนี้ย โลกนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้นนะ คุณพินเค้กเนี่ยเขาเรียกขนมหวาน แต่สำหรับคุณพินน่ะคือหวานใจของผมนะ แล้วแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ดให้
เต็มเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด
อ๋อตาย
อืม
อ๋อตาย
อืม
พอแล้วครับหมอ
มันยังไม่หมดอ่ะ
เลย สวยจังเลยอ่ะ
หยุดทำไมอ่ะ
ก็คือเราสองคนนั่งทานกาแฟด้วยกันอะยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า มาซื้อเสื้อผ้าผู้หญิงด้วยกันมันมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
อ๋อ ก็ ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็คิดซะว่า เรากำลังเลือกซื้อเสื้อไปฝากเมียไง คนเขาไม่คิดอะไรหรอก ดีไหม
ก็ได้ค่ะ กำลังอยากได้เสื้อผ้าสวยๆอยู่พอดีเลยอยากใส่จะตายอยู่แล้วแต่ว่า เอาเป็นว่าซื้อไปให้พยัคฆ์ใส่แก้ขัดไปก่อนแล้วกัน
อืม
เชิญ
อืม
ตัวนี้ก็สวยนะหมอว่า
โอ้โห หน้าตาพยักนี่แหม ฟินเชียว
เก่ง
ฮะ
เก่งดูผู้ชายคนนั้นดิเขาแอบถ่ายคุณพยัคฆ์ทำไม
ฮะ
อ๋อ พี่จำได้ละ
ใครอะหมด
มันคือโจรปล้นร้านเพชรที่พี่เคยตามจับเมื่อปีก่อน แต่มันหนีรอดไปได้
แล้วเขามาตามถ่ายตาพยัคฆ์ทำไมอะ
เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย ถ่ายอะไรอ่ะ หมด เฮ้ย หยุดเลยเว้ย แกถ่ายรูปสองคนนั้นทำไม ตอบ พูดลงเลยไว้ตอบ
คิดยังไงกันเนี่ย เฮ้ย คิดยังไงถึงไปเดทกับอีหมอนั่นนะฮะ ไม่เข้าใจจริงๆ ที่ถ้าหมอมันช่วยอะไรเราไม่ได้ก็ไม่เห็นต้องไปเดทมันเลย อ๋อ พิน หรือคุณคิดว่าจะหาพ่อใหม่ให้เก่งงั้นเหรอ ไม่มีทาง ยังไงผมก็คือพ่อคนเดียวของเก่งเท่านั้น ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย ป่านี้คงสวาดวิวสวีวี่วีกันอยู่แน่ๆเลย นี่เสียร่างมาเฟียหมด
กลับมาแล้วจ้า มาสิครับคุณหมอ
ไปไหนมาเนี่ย
ดูสิ สนุกมาก นี่ ดูอันนี้ นี่ หุ่นของฉันน่ะต้องใส่แบบนี้ มันจะได้ดูดีโดดเด่นแนบเนื้อสักนิดนึง แอบเซ็กซี่หน่อยๆนะ
นี่ ไปออกเดทกับผู้ชายต้องหลั่นล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ก็โอเคอยู่นะ happy อยู่
อะไร ไปกันแค่แป๊บเดียวนี่มีใจให้หมอเหรอ ฮะ
อืม รักเนี่ยไม่ต้องการเวลา ถ้าใจมันบอกว่าชอบ มันก็คือใช่ พินชอบผมบ้างหรือยังครับ
คือ ถ้าใจมันบอกว่าใช่ตอนไหนอะ เดี๋ยว หมอก็คงจะรู้เองแหละ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะรออย่างมีความหวังนะครับ
ความหวังลมๆแล้งๆอะไรเลยมันไม่มีหรอกความหวังนั้นอะ
อ้าวคุณ นี่คุณพูดแบบนี้ เหมือนคุณหึงผมเลย
หึงหมอ หึงหมอกับแฟนเก่าเนี่ยนะ ไม่เลยแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่ แต่ถ้าเรื่องมาเป็นพ่อของเก่งเนี่ยนะ บอกก่อนเลยนะว่าอย่าสะเอะหมอ
อ้าว ผมเข้าใจคุณนะ แต่ในเมื่อเก่งเขาบอกว่าอยากจะได้ผมเป็นพ่อ ผมก็จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมเป็นพ่อของเก่งได้แล้วก็เป็นได้ดีด้วย
เฮ้ยหมอพูดอะไร
เดี๋ยวก่อนพยัคฆ์คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ปล่อย
หยุดนะ
ไม่มีสิทธิ์เลยนะ
เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะ
ได้ ได้จ้ะหมอ ขอโทษด้วยนะคะคุณหมอ
ไม่ต้องขอโทษหรอกไปไวเลยไปให้ไกลด้วย
นี่ทำไมต้องพูดกับหมอแบบนี้
ก็มันหน้าเหมือนไส้ไหมล่ะ
หมอเขาเป็นคนดี
สนใจอะไรแค่ซื้อของแค่นี้เหรอ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับของเลย ก็คือเขามาเขาก็ดีกับฉันแค่นั้นเอง
พี่พยัคฆ์คุณพิน
อะไร
หยุดทะเลาะกันก่อนครับ พี่พยัคฆ์ลองดูบัญชีนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาเงินออกจากกองทุนเยียวยาสมาชิกขององค์กร เพื่อนำเงินไปให้ภรรยาของชีฟง พบว่ามีเงินจำนวนหนึ่งถูกยักยอกออกไปครับ
นี่มีคนกล้าโกงมาเฟียใหญ่อย่างคุณด้วยเหรอ
ผมก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันครับ ว่าเงินมันจะเข้าไปที่บริษัทลูก ที่พี่พยัคฆ์ให้คุณณัฐพลดูแล ลองดูตรงนี้ครับ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยเนี่ย
ผมก็ขอให้เป็นแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเจอการยักยอกทรัพย์แล้วก็ตกแต่งบัญชีอีกมาก ที่เราต้องตรวจสอบครับ เป็นไปได้ไหมครับ ว่าคุณณัฐพลจะอยู่เบื้องหลังการฉ้อโกงบริษัทจริงๆ
ในเมื่อคุณล้มผมไม่ได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาขวางผมแล้วนะผู้หมวด
พี่ไม่รู้ว่าใครอยู่ในใจเก่ง แต่ว่าเก่งอยู่ในใจพี่ พี่รักเก่ง
เป็นอย่างนี้ไม่ได้
มาลองเป็นฉันดูไหม เพื่อว่าเธอจะรู้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ ไหน ลองเป็นฉันดูไหม ก็แค่อยากรู้ว่าใจจะตรงกันบ้างไหม ช่วยมาตอบได้ไหมให้ฉันหายงง Me you love me Tell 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 me you love me
ไม่เข้าใจทำไมไม่รู้ตัวเลยสักทีเธอหรือว่าเธอไม่คิดจะสนใจ
ทำทำเท่าไรก็เป็นได้แค่เพื่อนที่ห่วงใยมองมาจากดาวอังคารยังรู้เลย
ก็มันทั้งอึดทั้งอัดจะเอายังไงเธอก็ไม่บอก
ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่